Temkoot สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหนูจะมาแกะพัสดุค่ะนี่นะคะเพิ่งส่งเช้าเมื่อกี้นี้เลยนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวไปเริ่มแกะกันเลย ว้า ข้างในนะคะก็ นี่ค่ะ Wacky track ค่ะ อย่างต่อมานะคะก็เป็น ผงหิมะค่ะ อย่างต่อมานะคะเป็น orbeez ค่ะ หนึ่งพันเม็ดเลยนะคะ หนูสั่งของมาทั้งหมด สามอย่างนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมาเริ่มแกะกันเลยค่ะ ค่ะอย่างแรกที่หนูจะแกะก่อนเลยนะคะ ก็คือ Wacky track ค่ะ นี่ค่ะ ดัดเป็นรูปทรงต่างๆนานาชนิดได้เลยนะคะ นี่ค่ะ อย่างต่อมานะคะก็เป็น orbeez ค่ะ ค่ะหนูก็ขอตัวไปเอาน้ำก่อนนะคะ ค่ะน้ำก็มาแล้วนะคะ ค่ะก็เดี๋ยวมาแกะกันเลยค่ะ ใส่ไปแค่นิดเดียวก่อนนะคะ นี่ค่ะ ต่อมานะคะก็รอค่ะ ค่ะหนูก็รอ orbeez ใหญ่ขึ้นตั้งนานแล้วนะคะ ลูกมันก็ยังไม่ใหญ่ขึ้นเลยค่ะ หนูก็จะมาเล่นผงหิมะระหว่างรอค่ะ ค่ะเดี๋ยวหนูจะมาลองเล่นดูนะคะ มันเหมือนเจลค่ะ ว้าว สนุกดีนะคะ เหมือนเจล เลยค่ะ หนูจะลองเอาไปใส่น้ำเพิ่มนะคะ ค่ะใส่น้ำเพิ่มนะคะ มันก็ ตอนแรกนะคะ มันก็จะเหลวๆค่ะ แต่พอคนไปคนมามันก็จะได้เป็นก้อนใหญ่ขึ้นค่ะ เล่นสนุกดีนะคะ ว้าว ค่ะ เดี๋ยวมาดู Orbeez กันต่อเลยนะคะว่า ลูกมันใหญ่ขึ้นหรือยัง โอเคค่ะ หนูก็ขอตัวไปล้างมือก่อนนะคะ มือหนูเปื้อนมากเลยค่ะตอนนี้ ค่ะ ก็หลังจากหนูแช่ Orbeez ไปนานมากเลยนะคะ เม็ดมันก็เล็กกว่ามือเราไปเยอะนะคะ แต่มันก็ใหญ่กว่าเดิมไปตั้งเยอะนะคะ เพราะตอนก่อนที่จะแช่น้ำนะคะ เม็ดมันประมาณนี้ค่ะ ค่ะก็มันก็ใหญ่ขึ้นจริงๆนะคะ เทียบดูค่ะ นี่นะคะ หนูชอบเล่นหิมะมากที่สุดค่ะ เพราะประเทศไทยไม่มีหิมะนะคะ ค่ะนี้หนูสั่งของจากประเทศจีนนะคะ หนูสั่งไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ นี่ค่ะ และเพิ่งได้ตอนวันที่ วันที่เจ็ดค่ะค่ะ หนูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้หนูด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย